งั้นถามเลยละกันนะฮะอาจารย์ อันนี้จะเป็น cross flow turbine
ถูกต้องครับ
แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าเป็น Pelton turbine
ถูกต้องครับ Pelton turbine
ทั้งสองแบบนี้แตกต่างกันยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
อันนี้ แตกต่างกันแทบจะแบบสิ้นเชิงครับ
ครับ
ในตัวของ cross flow เนี่ยครับเราใช้แรงดันของน้ำเนี่ยปริมาณต่ำแต่ว่าตัว
ครับ
Pelton ข้างบนนะครับเราจะใช้ปริมาณแรงดันน้ำที่สูง
ครับ
นั่นแหละครับผม
ครับ
คำว่าต่ำของเราเนี่ยเราต้องการแค่ระดับน้ำที่ต่างกันแค่1ไม้บรรทัดพอ30 เซนนะครับแต่อันนี้ครับเราต้องการระดับแรงดันหัวน้ำเนี่ยที่อยู่ขั้นต่ำเนี่ยครับประมาณอาคาร3ชั้นก็คือประมาณ10เมตร
ครับ ครับ อืม
ถ้าเกิดเราจะมาเห็นภาพครับผม
อืมครับ อันนี้อาจารย์เปรียบเทียบให้ได้เห็นภาพกันนะฮะ ทีนี้ถามถึงเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรม
ครับผม
ในบ้านเราณปัจจุบันนี้สักนิดหนึ่งให้อาจารย์เปรียบเทียบ แล้วก็ถ้าเรามีการพูดถึงเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าทั่วๆไป
ครับผม
หรือว่าเครื่องที่ใช้กันส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้กับกังหันน้ำที่อาจารย์คิดค้นแล้วก็พัฒนาขึ้นมานะฮะ
ครับ ครับ ครับผม
ถ้าพูดถึงข้อดีข้อเด่น หรือว่าข้อเสียรวมไปถึงข้อจำกัดต่างๆ
อ่า
ทั้งสองแบบนี้นะฮะอาจารย์มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ครับ ครับผมคืออย่างแรกนะครับเราถามกันว่าในท้องตลาดที่มีการขายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ eBay หรือ Alibaba หรืออะไรก็แต่นะครับเราสอบถามกันว่าเครื่องกังหันขนาดนาโนเนี่ยทุกเจ้าบอกว่าผมก็มีขายในท้องตลาดแต่ถามว่ามีแล้วไปติดตั้งใช้งานได้ไหม
ครับ ครับ อ๋อฮะ
คราวนี้ครับของเราอะครับเราตอนที่เราเอาไปแข่งที่เจนีวา
ครับ
นะครับที่สมาพันธรัฐสวิสเนี่ย เราได้การตอบรับที่ดีมากเพราะว่าทุกเจ้าเขาเลยของซื้อลองมาใช้แล้วพอเขาเห็นเราโชว์ตัวนี้ไปเขาถามว่าตัวนี้มันตอบโจทย์มากกว่า
ฮะ
เพราะข้อที่1นะครับ ปริมาณน้ำที่ไหลเข้ากับไหลออกครับ
ครับ
มันแทบจะไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมบริเวณรอบนั้นคือธรรมชาติแทบจะไม่มีผลกระทบเลยนะครับ
ครับ
คือปริมาณน้ำไหลเข้าไหลออกเรามีการดีไซน์ว่าน้ำเข้ามาเท่าไหร่น้ำออกเท่าไหร่ไม่ให้เกิดปัญหา
อืม ครับ
นะครับผมต่อสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเกิดปัญหาในทางสิ่งแวดล้อมก็คือการเกิดตะกอนหรืออะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับคราวนี้อย่างเช่นในยุโรปก็จะมีปัญหาเรื่องของ การขออนุญาตติดตั้ง
ครับ
ถ้าเกิดตัวนี้ไปติดตั้งไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาไม่ได้บังทางน้ำใคร
อื ม
อย่างเช่นบ้านเราก็ติดตั้งได้เลย
น้ำสามารถเข้ามาจากด้านนี้แล้วก็ออกด้านนี้ได้เลยอ๋อฮะ
ครับผมโดยที่ไม่บังทางน้ำอย่างเช่นว่าบางที่เขาติดตั้งเสร็จปั๊บน้ำเข้ามา100อาจจะออกมีน้ำผ่านแค่ 50%
อืม
แสดงว่าปลายทางน้ำก็จะลดลงเรื่อยๆถูกไหมครับ
อืมครับ
แต่อันเนี้ยผลกระทบจากต้นน้ำกับปลายทางน้ำออกเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้คือข้อดีของเขา
ถูกต้องเลยครับผมครับผม
ใช่ไหมฮะอาจารย์เวลาเอาไปโชว์ที่ต่างประเทศเองก็ดีรวมไปถึงในประเทศไทย
ครับผม ครับผม
ต่างชาตินี่ก็ทึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็พึงพอใจ
ครับผม พึงพอใจมากครับก็มีการติดต่อขอซื้อสิทธิบัตรแต่เราก็อยู่ในระหว่างดำเนินการ <laughs> นะครับผม
<laughs> ครับเดี๋ยวคงจะต้องรอในอนาคตต่อไป
ครับผม ครับผม
นะฮะให้อาจารย์ได้มีการพัฒนาปรับปรุงต่อยอดรวมไปถึงให้อาจารย์รอใจอ่อนก่อน
ครับผม <laughs> ครับผมครับ
นะฮะอาจารย์ครับทีนี้สามารถนำไปใช้กับแหล่งน้ำ
ครับผม
ชนิดไหนประเภทไหนได้บ้างครับอาจารย์ครับสำหรับกังหันน้ำแบบนี้
คราวเนี้ย คราวนี้ตัวเนี้ยครับมันเป็นอะไรที่ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่า มันจะประยุกต์ใช้ได้ขนาดนี้แต่แรก
ครับ
แต่เดิมเราคิดว่าแค่ชุมชนห่างไกลพอกับเอามาประยุกต์ใช้ในตัวเมืองแค่นั้นก็พอแล้วแต่เรามอง เราทำมาแล้วเลยมันใช้ได้อะมันลองได้ก็เลยบอก
ครับ
เราไปลองกับน้ำตกจังครับน้ำตกที่เราใช้เนี่ยก็คือแค่โขดหินเตี้ยๆ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะมีวิดีโอให้สาธิตที่ดูคร่าวๆนะครับแล้วก็
ฮะ
เป็นระบบทางน้ำไหลผ่านจากคลองชลประทานบ้านเราครับเราจะเห็นมีคลองประปาใช่ไหมครับ
ครับ
คลองประปาก็จะมีประตูน้ำ
ครับ
ถ้าเกิดตัวนี้ไปประยุกต์ใช้ตรงประตูน้ำครับประตูน้ำปริมาณน้ำเข้าน้ำออกเนี่ยผลกระทบก็จะประมาณน้อยมากครับ ก็คือใช้ได้ดีตรงนั้นได้ด้วย
ได้ทางน้ำตก
ครับผมคลองส่งน้ำส่วนตัวเพียนต้าเนี่ยครับเซอร์ไพรส์ก็คือ
คลองส่งน้ำ ครับ
เรารู้ว่าอาคารสูงมีระบบแฟลชชักโครกหรือท่อน้ำเสียท่อน้ำทิ้งใช่ไหมครับเกือบตลอดวันทั้งวัน
อืมครับ ครับ
เราก็เลยมองว่าถ้าเอาตัวนี้ไปติดในอาคารล่ะ ก็ใช้งานได้เหมือนกันแต่สิ่งที่เราต้องประยุกต์ก็คือเราต้องปรับขนาดของตัว
อืม
generator หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยให้มีขนาดใหญ่ขึ้นครับ
ครับ ครับอาจารย์ถามเพิ่มเติมในส่วนของท่อน้ำทิ้งนี่หมายถึงยังไงนะฮะอาจารย์ครับ
ครับ อย่างเช่นอาคารสูงใช่ไหมครับเราก็จะมีท่อน้ำดีสำหรับไว้ใช้ล้างมือล้างน้ำนะครับคือน้ำ
ครับ ครับ
บริโภคสำหรับบริโภคอะไรพวกนั้นคือน้ำดีแต่ในห้องน้ำอะครับนั่นคือท่อน้ำทิ้ง
ครับ อืม อ๋อนั่นเรียกว่าท่อน้ำทิ้ง
ถูกต้องครับผมเราก็จะมีท่อน้ำทิ้งพวกนี้ในอาคารสูงอะครับเราถือว่าน้ำทิ้งตรงนี้มันเป็นอะไรที่เสียเปล่า
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราติดตั้งไอ้ตรงนี้ไว้ที่น้ำทิ้งปุ๊บมันจะเกิดระบบประหยัดพลังงานให้กับภายในอาคารได้ซึ่งจะเข้ากับอาคารสีเขียว
ครับ
ก็คือเหมือนกับ Green Building อีกทางหนึ่งด้วยครับ
นะฮะอันนี้น่าสนใจได้ทั้งน้ำตกนะฮะคุณผู้ชมคลองส่งน้ำชลประทานทั่วๆไปแล้วก็รวมไปถึงท่อน้ำทิ้งไม่แน่ใจว่าห้วยหนองคลองบึงอื่นๆนี่ได้ไหมฮะอาจารย์
ครับผม ครับ ถ้าอะไรก็ตามที่มีน้ำไหลให้เราอะครับ
กระแสน้ำไหลอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอ๋อใช้งานได้เลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผมไม่ว่าจะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งแนวดิ่ง
ครับ
ครับผม
อันนี้สามารถที่จะไปติดตั้งได้เลย
ได้ครับ ได้ครับผมหรือบางบ้านถ้าเกิดบางบ้านไหนที่เกิดมี กันสาดนะครับหรือรางน้ำรอบหลังคาบ้านใช่ไหมครับอันนี้ครับก็สามารถเอาไปติดตั้งตรงปลายทางได้แล้วไปเป็นสำหรับไฟรั้วบ้านก็ได้ครับ
ครับ ครับ ครับและแหล่งน้ำแต่ละแบบเวลาที่เรานำไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าตรงนี้กระแสไฟฟ้าที่ออกมามันให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไหมฮะอาจารย์
ครับผม อันนี้เป็นถือว่าเป็นคำถามที่ดีนะครับผมถือว่า
ครับ
ในฐานะมุมมองของ นักวิจัยและนักวิศวกรผมมองว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าปริมาณความเร็วของน้ำ
ครับ ครับ อืม
ก็ดีหรืออะไรก็ดีส่งผลต่อตัวแรงดันไฟฟ้าขับแน่นอนนะครับแต่อันนี้เราก็
ครับ
วิเคราะห์ไปถึงระบบหนึ่งนิดนึงแล้วว่า มีแรงพิกัดอยู่ที่เท่าไหร่ได้บ้างครับผมซึ่งตอนนี้เราเปรียบเทียบนะครับถ้าเป็นบ้าน2ชั้น
ครับ
มีรางน้ำฝนรอบบ้าน ตัวเพนตันก็สามารถใช้งานได้เลย
ครับ
หรือถ้าเกิดเป็นน้ำตกธรรมดาความสูงแค่1ไม้บรรทัดอย่างที่ผมกล่าวไว้ตอนต้นก็สามารถใช้งานได้ทันทีครับ
อืมครับ
ก็คือสามารถข้อดีเนี่ย เทียบกับระบบที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันชัดเจนเพราะว่าที่ปัจจุบันเนี่ยต้องการที่อะไรที่มันเยอะมากกว่านี้แต่เราทำให้น้อยลง
ครับ ครับทีนี้ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาไม่แน่ใจว่าได้มีโอกาสนำเจ้าเครื่องนี้นะฮะไปทดสอบหรือว่านำร่องใช้ยังพื้นที่ไหนมาบ้างหรือยังรวมไปถึงเวลาที่ไปหาข้อมูลทำการวิจัยเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับผม อันนี้นะครับเราข้อมูลนำร่องเนี่ยเราได้ไปใช้งานจริง
ครับ
กับที่อุทยานแห่งชาติไทรโยค
ฮะ
ที่จังหวัดกาญจนบุรีประเทศไทยเรานะครับผมเรารู้อยู่แล้วว่ากาญจนบุรีเป็นแหล่งน้ำตก
อ๋อฮะ ครับ
แต่เราทดสอบเนี่ยเราไม่ได้ทดสอบหน้าฝนนะครับเราโทรว่ามันทำงานได้จริง
ฮะ <chuckles> ครับ
เราไปกันหน้าร้อนเลยครับหน้าที่ว่าหน้าแล้งน้ำเนี่ยแหละครับจะได้รู้ว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า
ฮะ ครับ
ก็พอไปลองเสร็จปั๊บเราก็ได้ขออนุญาตทางอุทยานแห่งชาตินะครับก็ได้ คุณประวัติพวงทองนะครับหัวหน้าอุทยานตรงนี้ก็ให้การสนับสนุนให้มาทดสอบ
ครับ
ผลที่ได้ออกมาคือพึงพอใจมากครับเขา ยินดีอยากที่จะเก็บไว้ใช้
ครับ
<laughs> นะครับแต่ว่า
แต่ณตอนนี้มีเครื่องเดียว
เรา ถูกต้องครับ
ฮะ
<laughs> เราก็เลยคุยถึงว่าเราอาจจะมีแผนการขอทุนนโยบายเพราะว่า
อืม
เขามองเห็นแล้วว่าเนื่องจากกรมอุทยานแห่งชาติครับมีระบบ CCTV อยู่
ครับ
เพื่อตรวจสอบภายในอุทยานแห่งชาติตัวนี้ครับก็เลยว่าได้ตัวนี้มาก็ประหยัดไฟหลวงด้วยใช้งานได้ง่าย
อืม
ดีกว่าด้วย
ครับ
นะครับผม
อาจารย์ครับแล้วอย่างกระแสไฟฟ้าที่ถูกผลิตออกมาจากกังหันน้ำตัวนี้กับกระแสไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ณปัจจุบันหมายถึงว่าความแรงความแตกต่างเขาเรียกว่าอะไรเป็นปริมาณโวลต์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมัน
ครับผม ปริมาณมวลครับผม
เหมือนกันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
คราวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้ที่เราออกแบบมาเนี่ยครับเราออกมาเป็นแบบ DC คือ
DC ใช่ไหมฮะ
ชาร์จลงแบตเตอรี่
ฮะ
แต่ถ้าเกิดคุณไม่ชาร์จลงแบตเตอรี่ผ่านวงจรของเราแปลงจาก กระแสตรงเป็นกระแสสลับเป็น DC เป็น AC เนี่ยก็ได้ครับเรามีกล่องวงจรอีกอันหนึ่งเพราะว่างานที่เราครับเราเป็นเชี่ยวชาญทางด้านวิศวะไฟฟ้างั้นเราก็จะออกแบบตัวเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวแบบวงจร
ครับ ครับ อืม ครับ
ส่วนตัวพื้นฐานตรงนี้ครับพอดีผมเป็นอาจารย์สอนทางด้าน power plant พอดี
ฮะ
วิชาลงต้นกำลังไฟฟ้าก็ใช้หลักการของทางด้านวิศวกรรมเครื่องกลนะครับในการออกแบบลักษณะของมัน
ครับ
ครับผม